안녕 안녕 นะครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่เกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศเกาหลีนะครับผมในคลิปนี้ลุงก็จะมารีวิวอีเวนท์ที่ได้ทำการอัปเดตมาใหม่นะครับผมในเกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศเกาหลีเนาะก็จะเป็นอีเวนท์ที่เกี่ยวกับจี้นะครับผมแถมยังเป็นอีเวนท์จี้เสริมอีกด้วย ซึ่งอีเวนท์จี้เสริมของเรานะครับผมบอกได้เลยว่าหายากมากเพราะว่าจี้ใหม่นั้นโหดมากนะครับผมเป็นการมาถึงสองจี้ที่เอาไว้เล่นกับน้องชไนเดอร์นั่นเองจี้แรกนะครับผมก็จะเป็นจี้ที่มีชื่อว่า มอเตอร์ไซค์ซูเปอร์ชิลนะครับผมความสามารถก็คือเมื่อเราทำการทอดลูกเต๋านะครับผมมีโอกาส ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ที่จะชาร์จซูเปอร์ชิลนะครับผมสามารถชาร์จได้สูงสุดสองขั้นเนาะบวก สิบเปอร์เซ็นต์เมื่อไม่แสดงผลเมื่อเราทำการตกแลนด์มาร์คของเรานะครับผมหรือว่าก่อสร้างแลนด์มาร์คของเราโดยตรงเนาะมีโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับผมที่จะวางป้าย stop บนพื้นที่ใดก็ได้และอย่างสุดท้ายนะครับผมเมื่อเราทำการทอยลูกเต๋านะครับผมก็จะมีโอกาสถอยเดินหน้าถอยหลังนะครับผมแล้วก็เลือกเดินไปยังระยะที่เราถอยได้ก็เป็นความสามารถของมอเตอร์ไซค์นั่นเองส่วนจี้มาอีกหนึ่งจี้นะครับผมที่มีชื่อว่าแปรนแฮแทนะครับผมความสามารถของเขาก็คือเมื่อเราก่อสร้างสามหลังนะครับผมมีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ที่จะเด้งกลับลงมาในตำแหน่งเดิมนะครับผมบวกอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เมื่อไม่แสดงผลเมื่อเราทำการก่อสร้างนะครับผมหรือว่าตกเมืองของเรามีโอกาส หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ที่จะสร้างนะครับผมพื้นที่ปรโลกนะครับผมไปทั้งหมดในแถวตรงนั้นเนาะเมื่อเราตกพื้นที่ปรโลกหรือว่าศัตรูมาตกนะครับผมก็จะถูกขโมยเงินนะครับผมเป็นจำนวนเงินที่แพงที่สุด blah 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 ตามนั้นเลยมันเอามา combo กับน้องชไนเดอร์ได้ก็เพราะว่าน้องมีการ warp ตกเมืองของตัวเองบ่อยๆนะครับผมทำให้เราได้โจมตีเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งครั้งจากการขโมยเงินเนาะแต่แปลนนะครับผมมันจะมีสองเวอร์ชันคือเวอร์ชันที่ยังไม่ถูกปลุกนะครับผมก็ปลุกแล้วแหละแต่ไม่โหดนะครับผมเปอร์เซ็นต์แค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ในการสร้างพื้นที่ปรโลกเนาะอันนี้ก็ หกสิบห้า นะครับผม ส่วนที่อื่นๆนะครับผมก็จะเป็นจี้ skin หิมะนะครับผมก็จะประกอบไปด้วยหนึ่งเลยนะครับผมบัตรเชิญปาร์ตี้กุหลาบต้องสาบที่อยู่ในรูปลักษณ์ของ หมวกฟักทองเนาะก็บัตรเชิญปาร์ตี้ห้า แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับผมจ่ายค่าผ่านทาง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็เรียกศัตรูมาแบบสุ่มหนึ่งคนเมื่อศัตรูทำการตกเมืองของเรามีโอกาส เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ที่จะติด debuff กุหลาบนะครับผม ต่อไปเป็นบัตรเชิญปาร์ตี้อามอนนะครับผมก็มีความสามารถบัตรเชิญปาร์ตี้แล้วก็ตกเมืองตัวเองนะครับผมได้รับ marble ค่าก่อสร้างคืน หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ต่อไปเป็นบัตรเชิญปาร์ตี้ราชาผู้ถูกเนรเทศนะครับผมมีความสามารถบัตรเชิญปาร์ตี้กับราชาเทนเทศเนาะเมื่อศัตรูทำการ warp เกินสองครั้งภายในหนึ่ง turn นะครับผม เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็ย้ายไปยังเกาะร้างเลยจ้า แล้วก็อย่างต่อไปนะครับผมก็จะเป็นแกนแม่เหล็ก Dimension นะครับผมเมื่อเราทำการก่อสร้างหรือว่าตกแลนด์มาร์คของเรานะครับผมมีการ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่จะ warp ไปยังพื้นที่มุมหรือว่าพื้นที่พิเศษใดก็ได้นะครับผมบวกอีก ห้าเปอร์เซ็นต์เมื่อไม่แสดงผลมีความสามารถนะครับผมในการก่อสร้างแลนด์มาร์คหรือว่าตกแลนด์มาร์คนะครับผมดูศัตรูทั้งแถวเนาะมายังตัวเรานะครับผม ต่อไปก็เป็น แกนแม่เหล็กสบู่นะครับผมฟองสบู่เนาะก็มีแค่ดูดกับติดฟองนะครับผมเมื่อดูดติดเนาะอย่างสุดท้ายนะครับผมก็เป็นแกนแม่เหล็กเลือดไหลนะครับผมเมื่อเราทำการตกไปยังแลนด์มาร์คของเรานะครับผมมีการ หกสิบเซนที่จะติด debuff นะครับผม bleeding เนาะเลือดไหลใส่ศัตรูที่อยู่ภายในแถวนั้นนะครับผม debuff เลือดไหลนี้ก็จะขโมยเงินทุกๆ turn นะครับผมเมื่อเริ่ม turn ของเขาเนาะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม turn ต่อไปก็บวกเพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์ กลายเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เป็นความสามารถในการดูดนะครับผมสีช่องหน้าหลังนะครับพร้อมกับดูดดูดมาปุ๊บขังกงนะครับผมขังกงแล้วทำไมไม่ได้จ่ายค่าผ่านทางนะครับผมจบสำหรับจี้ที่เข้ามาใหม่ในอีเวนต์นี้นะครับผมซึ่งวิธีการหาอีเวนต์นี้นะเราสามารถหาได้แบบยากๆนะครับผมจากการที่เราจะต้องเปิดแพ็คพันของเขาโดยเฉพาะนะครับผมเปิดหาอะไร เปิดหา นี่อัญมณีนะครับผมคริสตัล A นะครับผมทั้งหมดหกชิ้นเนาะแล้วเอามาแลกนะครับผมเป็นคริสตัล S อ่าก็จะมีให้สุ่มนะครับผมว่าได้หนึ่งชิ้นหรือว่าได้สองชิ้นเนาะสะสมครบสิบสี่ชิ้นนะครับผมรับไปเลยแปลนแฮแทที่ยังไม่ถูก อีเอ่อที่ยังไม่ถูกปลุกนะครับผมถ้าเกิดว่าจะให้ถูกปลุกนะครับผมเราต้องเปิดนะครับผมแพ็คหาซูเปอร์คริสตัลนะครับผมทั้งหมดสี่ชิ้นเรามาแลกเป็นคริสซูเปอร์คริสตัล S นะครับผมแล้วก็เอามาแลกรวมกับแปลนที่เราปิดได้ ก็จะได้แปลนนี้ไปเลยนะครับโอ้โหหายากจังเลย ซึ่งซูเปอร์คริสตัลนะครับผมก็อยู่แพ็ค ห้าร้อยตรงนี้เนาะอ่า ก็น่าจะเปิดสักสี่แพ็คแหละน่าจะน่าจะได้มาแต่ถ้าเกิดว่าข้างในมันเม็ดเยอะนะครับผมก็จะมีแสงอยู่เนาะก็น่าจะเกินห้าร้อยนะครับผมซึ่งถ้าเกิดว่าเราปิดนะครับผมก่อนวันนี้ตอนสี่ทุ่มนะครับผมวันนี้ก็คือวันที่หนึ่งพฤษภาวันแรงงานนะครับผมก่อนสี่ทุ่มเนาะเราก็จะได้รับ อุปกรณ์ไม่ใช่อุปกรณ์จี้ อีโบนะครับผมที่จะเอาไป อีโบ จี้นี้ เพื่อที่จะใส่ออฟได้สองอันแต่เลือกใช้ได้ทีละอันนะครับผมมันก็จะสะดวกต่อเอาไปเล่นกับตัวอื่นเนาะเผื่ออยากเปลี่ยนองค์เปลี่ยนออฟนะครับผมแล้วก็ได้แถมมานะครับผมก็คือ ออฟ อีโบ นะครับผม มีอะไรบ้าง นี่แหละปัญหา อันแรกนะครับผมก็จะเป็นการป้องกันนะครับผมการ victory แบบ Skyland นะครับผมเมื่อศัตรูทำการประกาศว่าจะสร้าง Skyland ครบแล้วนะครับผมมีโอกาส เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะย้ายศัตรูนะครับผมไปยังเกาะร้างแสดงผลหนึ่งครั้งนะครับผมต่อไปนะครับผมก็จะเป็นการป้องกันนะครับผมการดูดการเชิดนะครับผมสองครั้งเนาะก็เป็นทักษะการป้องกันของหมวกนั่นเองนะครับผมไม่ใช่ อันแรกนะครับผมก็จะเป็นทักษะการป้องกันนะครับผมการแจ้งเตือน Victory แบบ Skyland นะครับผมเมื่อศัตรูทำการก่อสร้าง Skyland จะครบแล้วนะครับผมและจะชนะแล้วเนาะมีโอกาส เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะย้ายศัตรูไปยังเกาะร้างนะครับผมต่อไปก็เป็นการป้องกันการ Victory แบบธรรมดานะครับผมก็คือ Tourism เนาะ LINE Vic แล้วก็ Color Vic นะครับผมทั้งหมดสองครั้งอันนี้จะไม่ย้ายศัตรูนะครับผมจะเป็นการขังกรงเฉยๆเนาะอย่างต่อไปนะครับผมเป็นป้องกันหมวกนะครับผมอ่ะป้องกันการโจมตีสองครั้งนะครับผม เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อไปเป็นการป้องกันการโจมตีแบบเคลื่อนย้ายนะครับผมทั้งหมดสองครั้งเนาะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างต่อไปนะครับผม หนึ่ง สอง สาม สี่อ่ะอย่างที่ห้านะครับผมก็จะเป็นการยกเลิกการเชิญนะครับผม เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อไปก็จะเป็นการป้องกันการอัญเชิญนะครับผม เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนอย่างสุดท้ายนะครับผมป้องกันการโจรกรรมมาเบิลเนาะ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอเคนะครับผมมีทั้งหมดเจ็ดแบบให้เราเลือกกันไปเลย จ้ะ จบสำหรับอีเวนต์นี้นะครับผมที่มาในวันนี้ก็มาบอกว่ามี Early Bird นั่นแหละก่อน วันนี้สี่ทุ่มนะครับผมวันที่หนึ่งพฤษภาคมสี่ทุ่มถ้าเกิดว่าหมดไปปุ๊บเราจะไม่ได้ของแถมพวกนี้นะครับผมจำเอาไว้ให้ดีนะจ๊ะ โอเคจากคลิปนี้นะครับผมลุงก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเล่นเกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศเกาหลีนะครับผมถ้าเกิดว่าใครยังไม่ปิดน้องสไนเดอร์นะครับผมก็ขอให้ปิดเร็ววันเร็วคืนกันแล้วกันนะครับผมของโครงของแถมก็ไม่ได้แล้วนะครับผมเพราะว่าหมด Early Bird ตั้งแต่วันที่สามสิบแล้วนะจ๊ะ ไปแล้วนะ เออ จุ๊บๆครับ อืม อ้าวทำไมมันไม่ออกให้อันนี้ไงออกแล้ว อืม